ก่อนดูคุยแซ่บโชว์ อย่าลืม subscribe
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับ จะบอกว่าเป็นการกลับมาแล้วกับงานแสดงนาฬิกาสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับ SIAM PARAGON Watch Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่คืองานใหญ่ของคนที่ชื่นชอบแล้วก็สะสมนาฬิกานะ สิ่งที่คุณจะได้คือสัมผัสเสน่ห์ความงดงามแห่งเรือนเวลากว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์ รวมทั้งอัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆ คอลเลกชันพิเศษ Limited Edition จากแบรนด์นาฬิกาชั้นนำตลอดจนข้อเสนอพิเศษสุด คุ้มค่าในงานอีกด้วยครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งงานดีๆ แบบนี้นะคะ จะจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเลยนะคะ ที่ตรงลาน Hall of Fame นะคะ Main Hall แผนกนาฬิกาชั้น M นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมี Fashion Hall นะคะ Fashion Gallery นะคะ ชั้น หนึ่ง ศูนย์การค้าสยามพารากอนนั่นเองนะคะ ความน่าสนใจเนี่ย คือนอกจากที่พี่พีเคบอกไปว่านาฬิกาเนี่ยมัน limited แล้วมันก็สวยงามเยอะแยะมากมาย
ใช่
วันนี้ค่ะเรายังมีผู้บริหารนะคะ จะมาร่วมพูดคุยนะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเราด้วย ต้องขอต้อนรับค่ะ คุณรวมพรอิทธิพงศ์นะคะ หรือว่าคุณฝนค่ะ ผู้จัดการทั่วไปบริหารงานสินค้า Watch Gallery นะคะ บริษัท เดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดสวัสดีค่
คุณหมอนสวัสด
สวัสดีค่ะ
ี
สวัสดีค่
ะ
ต้อนรับกลับเข้าสู่คุยแซ่บโชว์นะจ๊ะ
ะ
ใช่ค่ะ
นี่
และเรียกได้ว่างานแสดงสุดยิ่งใหญ่จัดขึ้นทุกปีค่ะ ความพิเศษของงานจัด SIAM PARAGON Watch Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้คืออะไรนะคะ
ต้องบอกว่ารวบรวมค่ะอาจารย์ก็คือ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์กว่าเป็น หมื่น เรือนที่เอามาให้คนได้ชมกันไม่ต้องบินไปไกลนะคะ
อืม
เราก็จัดมาแสดงให้ที่นี่เลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ครั้งนี้เราก็เอาของพวกไฮไลท์พิเศษมาให้ดูด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ ต่อนะครับ แล้วในปีนี้จะมีการจัดการแสดงนาฬิกาทั้งหมดกี่แบรนด์ด้วยกันครับ
มีอย่างที่บอกค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แบรนด์แต่วันนี้เอามาไฮไลท์มาให้ดูมาเป็นเบื้องต้นก่อนเราไปดูกันเลยดีไหมคะ จะได้รู้ว่ามี
อืม
ได้เลยค่ะ
อะไรบ้างเนาะอ่า
นี่ไฮไลท์ก็มีนาฬิกาที่มาโชว์ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เริ่มจากแถวแรกนะคะ จะเป็นด้านนู้นก่อนนะคะแบรนด์
นี่ค่ะ
Daniel Wellington ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เป็นรุ่นที่เขาออกมาเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้
ค่ะ
เป็นรุ่นเป็นแบบคลาสสิกวินเทจนะคะ
ค่ะ
ราคาก็จะเบาๆ ห้าพันถึงหกพัน บาท
โอเค
อ่าใครเหมือนใส่เป็น dress watch ไปอย่างนี้อ่าเรือน
ครับผม
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็น Seiko ค่ะ Seiko นี้เป็นรุ่น
ค่ะ
Prospex นะคะ
โอ้สวย
ใช่ เป็นคนที่ชอบดำน้ำนะคะ เป็น Seiko Prospex หนึ่งเก้าหกห้าคือเขาเอารุ่นสมัยก่อนมารีทำผลิตใหม่
อืม ครับผม
อ่า อันนี้ค่ะ ดำน้ำได้ลึกถึง สองร้อย เมตร
อืม
ค่ะ
อ่า แล้วก็แถมสายให้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เรือนถัดมาก็จะเป็น Casio ใครเป็นแฟน G-Shock ทั้งหลาย อันนี้รุ่นชื่อว่า G Steel นะคะ ก็คือจะอยู่ราคาที่ประมาณ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นเก้าพัน บาท อ่า
อุ้ยสายสวยอะ
สายสวยแล้วก็เบาพี่พีเคคือมันเป็นแบบมันเขาพัฒนาใหม่ให้มันบางมากขึ้น
เหรอ
เออเบาจนเก็บได้เลย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้คุณพีเค อีฉันเห็นนะคะ
<laughs> แค่แบบบางจนแค่ สิบสองจุดเก้า มิลลิเมตรแค่นั้นเอง แล้วก็มีระบบบลูทูธด้วย
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ใช่ใช่ มันก็รับตามสมัยใหม่แบบนี้ไปนะคะอ่าแล้วก็ต่อมาค่ะก็จะเป็นตัว
ครับ
G-Shock อีกรุ่นหนึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้คือทุกคนเนี่ยเรียกร้องตามหาถ้าใครเป็นพวก collector เนี่ยคือคือตามไปซื้อเลยอะแล้วเราก็เป็น
อืม
first launch ในงานนี้ด้วยนะคะ ก็คือตัว Frogman ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะสามารถดำน้ำได้ลึก สองร้อย เมตร แล้วก็ตัวสายเป็น composite แล้วก็มีเรซินกับตัวคาร์บอนทำให้น้ำ
ครับ
ค่ะ
หนักเบาเวลาเราไปออกพวก adventure ต่างๆ มันก็สะดวกสบายกับเรามากขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่าอันนี้เหมาะกับคุณบูมอันถัดไป
นี่ Rado สีชมพู่
ใช ใช่ อันนี้เป็น Rado รุ่นใหม่นะคะ เป็น X collaboration กับดีไซเนอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณมารีนาเป็นคนฝรั่งเศสออสเตรเลียนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เริ่มมาเป็น Luxury Brand แล้วขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ใช
อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบว่า
่
everyday ได้ แล้วก็แบบว่า
ใช
อ่ะข้าง
่
ออกไปแบบว่า
everyday แล้วก็มาที่ Luminox ด้วยนะ ตัวนี้แบร์ Bear Grylls ใช่ไหม
ใช่แบกิโอนี่รู้
รู้สิ นักลุยป่าเนี่ยคนนี้เก่ง
อ่ะ
นี่รู้รู้สิเขียนอยู่ตรงนี้
มาก
อ่า
รู้เพราะเป็นแฟนเขาอยู่
อ๋อ
Luminox ข้างบนเดี๋ยวพูดถึง luxury แล้วข้างบนดีกว่าค่ะ
ข้างบนนี่คือเรียกได้ว่า
อ่า
โอ้โห
ข้างบนนี้ก็คือ
คุณฝนดูดิข้างบนเป็นแบบนี้เกินเอื้อมอ่ะเกินเอื้อม
เรียงมาทางนี้ เรียงมาทางนี้ดีกว่าไปทางอาจารย์ด้วยเนาะก็เป็น TAG Heuer ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ
ค่ะ
มีแค่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เรือนนะคะ ก็คืออันนี้ฉลองครบรอบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบ ปีของ TAG Heuer ค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้เหรอ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน
เกินเอื้อม
เอ้ย
ไม่เกินผ่อนได้
<laughs> และอันนู้นล่ะครับแฟรงค์มิลเลอร์
ผ่อนได้ อันต่อไป Franck Muller ค่ะ ก็คือจะมีสองสีในประเทศไทย
นี่
ค่ะ
จริงๆแล้ว
ค่ะ
มีสีแดงนะคะกับสีน้ำเงินคือเป็นทับทิมกับ sapphire นะคะ
ใครเป็นเจ้าของสีแดงอ่ะ
คุ้นคุ้นชื่อเหมือนกันนะคุ้นคุ้นก็นี่ค่ะเป็นรุ่นชื่อว่า
ใครอ่ะ
Double Mystery นะคะก็จะไม่มีเข็มจะเห็นได้ว่าเป็นตัว
ค่ะ
disc สองอัน จะแสดงชั่วโมงกับนาที
ครับ
อ่าแล้วก็เป็นเพชรบาแกตนะคะอันนี้เป็น sapphire ก็
ราคาเท่าไหร่
ราคาอยู่ที่สามล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
สามล้านฝ่า
บาท
อาจารย์ซื้อสามล้านกว่าเลยเหรอ
เมาไม่ใช่ฉัน
และตัวนู้นล่ะจ๊ะ
อันนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์จริงๆ มีมีมีกว่านี้อีกนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ
ค่ะ
ชื่อ Baker and Stout นะคะ อันนี้เรามาโชว์ให้กับคนได้มาดูนวัตกรรมของนาฬิกา มันไม่ใช่แค่บอกเวลา
อ่า
แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับศิลปะของของคนที่เขาทำอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็อันนี้จะมีเพชรบาแกตเพชรทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบแปด เม็ด
โอ
อืม
อ่า แล้วก็น้ำหนักรวม
้
สิบแปดจุดห้ากะรัต
ค่ะ
ค่ะ
ชื่อรุ่นว่า King King to be Young ค่ะ
King to be young
ค่ะ
และราคาเท่า ไหร่ครับ
Piccadilly King ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
โอ้
โอ้โห อันนี้ยิ่งกว่าเกินเอื้อมอีกค่ะ
ย แต่ไม่ต้องห่วงครับเขามีโปรโมชั่นจัดด้วย
ในงานมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะคุณฝน
ในงานมีโปรโมชั่นเยอะมากค่ะ มาใช้ให้ครบนะคะ เป็นสิบ
อืม
ต่อเลยค่ะ ตั้งแต่ลดราคา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีในส่วนของ M Card ถ้ามีก็ลดได้เพิ่มอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามี point ก็ได้ลดมากกว่า สิบสองจุดห้า อีก เรามีโปรสำหรับคนที่
อืม
อ๋อ
มี point นะคะ มากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะมี M Cash Coupon เมื่อซื้อถึงแล้ว ให้เงินไปอีกไปช้อปปิ้งต่ออีกมูลค่าสูงสุดกว่า สามหมื่น บาท
โอ
ค่ะ
และถ้าใครรู้สึกแบบเอ้ยอยากจะได้แต่ว่าเงินฉันยังไม่ถึงก็มีโปรแกรมผ่อนค่ะ
้
มี
อืม
ค่ะ
on top ให้ด้วยคือสูงสุดของแบงค์เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวก ยี่สิบห้า
ค่ะ
ผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้ว
ผ่อน
งั้น
ยี่สิบเอ็ด
กันได้
ถ้าเกิดซื้อถ้าซื้อเลยนั้นก็ก็เดือนละสองล้านหนึ่งเอง
ล้าน
ไปไปกันเลย
เออ
ไปกันเลยไหม
อันนี้อันนี้อันนี้แพงสุดในงานแล้วป่ะคะ หรือว่าจริงๆในงานมีมีแพงกว่านี้อีก
มีอีกมีที่แพงกว่านี้อีกใช่
รอ
โอ
แพงสุด
ใช่
เอาเดี๋ยวก่อน
ใน้งานเท่าไหร่คะ
อาจารย์จะรับเลยใช่ไหมคะ
อยากรู้ฉันอยากรู้เฉยๆตื่น
อ่ะ
คุณฝนแล้วช่วงแล้วช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันมีการป้องกันยังไงบ้างครับ
มีค่ะมี มีค่ะโควิดคือในต้องบอกว่าของพารากอนเนี่ยเราก็ป้องกันอย่างดีนะคะ ในการที่ตรวจก่อนอ่าไม่มีไข้เจลต่างๆ
อืม
คือทำเหมือนตามถูกต้องทุกอย่าง เพราะว่าเราก็ concern กับตัวความปลอดภัยของลูกค้าด้วยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยแบบสวมแมสอะไรเงี้ยต้องมีเลยเพราะว่ามันจะมีหุ่นยนต์วิ่งนะคะ ถ้าพี่พีเคไม่ใส่แมสมันจะเตือนว่าให้ใส่แมสด้วย แบบนี้เลย
ใส่แมสด้วย
ค่ะ
ใช่
ใส่แมสด้วย
แล้วตกลงที่แพงสุดในงานเท่าไหร่คะ
มีเกินห้าสิบล้านเลยค่ะอยาก
โอ้
โอ
ให้ไปชมกันโอ้
โห
้
อยากให้ไปชมกัน
ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
มุมอาจจะไม่ค่อยสะดวกไปบุมว่าจะโทรให้เขาอะช็อปแบบเดินช็อปแล้วเอามาส่งบุมให้หน่อย
ทำไมอ่ะชอบแบบออนไลน์ก็ได้เหรอ
ได้เลยได้เลย ได้ได้ได้ตอนนี้เดอะมอลล์มีเปิด
ใช่
M ออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะ สามารถไปคลิกดูได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มออนไลน์ ดอท คอม นะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวก add ไลน์ก็ได้ค่ะ add ไลน์ก็จะมี M ออนไลน์ at M ออนไลน์ ที เอช นะคะ หรือว่า M เอ่อหรือว่า at sign M card shop ก็ได้ หรือจะโทรไปก็ได้ค่ะ call to order ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีหมดเลยค่ะเรียบร้อย
โอ้งั้นโทษเอาเอาเรือนที่ห้าสิบกว่าล้านอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดบัตรไปเลยนะ
หนู
ได้
โทรเลย
คะบัตรอะไรขอยืมหน่อย
ได้
บัตรจอดรถของอาคารเนี่ยค่ะ
อ่ะอย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับงานนี้เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
วันนี้
จริงๆ เราเริ่มแล้วเดี๋ยววันนี้ค่ะไปช็อปได้เลยจนถึงวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะ
ครับผม
อ่ะก็ไปมีจริงๆแล้วคือจัดทั่วห้างแหละนะคะ
ค่ะ
ที่พารากอนนะไปมันก็จะมีตามลานต่างๆ ก็จะมีแล้วก็มีหลากหลายแบรนด์เลย
ใช่
ไม่ว่าคุณจะชอบนาฬิกาสายไหนก็ตาม จะไม่ว่าจะเป็นแบบว่า everyday หรือว่าจะชอบเป็นแบบ luxury หรือว่าคอสะสม หรือว่าแค่ไปเดินดู เพราะว่าเขาจะเอา limited อะไรต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ
มาที่นี่เพราะฉะนั้นก็ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ที่สยามพารากอนนะคะ ก็ไปได้เลย
หรือหรือว่าคุณหญิงคุณชายคุณนายทั้งหลายนะครับถ้าเกิดไม่อยากจะไปเจอคนช่วงนี้
ค่ะ
อืม
ก็ไปช็อปผ่าน
ค่ะ
เอ็มออนไลน์ ดอท คอม ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ค่ะถูก
ค่ะ
คือมันจะมันจะมีทุกรุ่นวางไปนะแล้วคือเข้าไปกดคลิกได้เลย
ต้อง ใช่หรือว่าจะเป็น ad แล้วก็แชทกับคนก็ได้ค่ะว่าแบบส่งรูปมาฉันอยากได้วันนี้เห็นจากในรายการคุยแซ่บโชว์อยากได้รุ่นนี้
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดล้านนะนะ
เออหรือว่าเป็นเซ็ตผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอ่ามีพิเศษ
เขาจะเดินไปถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้เรา เขาจะเหมือนเป็นคน่ที่ช้อปปิ้งแทนเราได้เลย
ใช ใช
อ่ะฉะนั้น add ไลน์ได้เลยนะครับ
่
M Online ที เอช นะฮะหรือว่า add Call Shop Service ก็ได้เหมือนกันนะครับผมคือชอบรุ่นไหนผมมั่นใจว่างานสยามพารากอน Watch Expo เนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้มีทุกรุ่นอย่างแน่นอน
ใช่มีตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
หลักพันจนถึงเป็นหลักหลายหลายล้านค่ะ
ขอบคุณคุณฝนมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่สยามพารากอนนะจ๊ะ
จ้า
ค่ะ
ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่นี่กับคุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
คุยแซ่บโชว์ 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 ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะครับ